สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาในของสัปดาห์ที่ 6 กันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเครื่องคอมพิวเตอร์เสมือนผ่านเว็บนะครับ จากบทที่แล้วเนี่ยเราก็พิมพ์บรรทัดคำสั่งมาแล้วเนาะก็ผ่านกันมาได้เนาะคราวนี้ ในบทนี้เนี่ยก็คือเราจะมาเรียนผ่านเครื่องมือผ่านเว็บ จริงๆแล้วบรรทัดคำสั่งเนี่ยบางทีอาจจะดูยุ่งยากไปสำหรับพวกเรานะครับ ตรงนี้แต่ว่าพวกเราเรียนพื้นฐานนะฉะนั้นเราก็ควรจะเข้าใจตัวบรรทัดคำสั่งก่อน คราวนี้ตัว CentOS เองหรือ Linux พวกนี้เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือมาให้นะครับ ชื่อ Cockpit นะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสามารถบริหารจัดการผ่านเว็บได้ คือเปิดทางเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ Remote Access มาได้ตรงนี้ ก็จะมีแพ็กเกจอยู่ 2 ตัวคือ Cockpit กับ Cockpit Machine นะครับ ตรงนี้ 2 ตัวก็เราก็ สามารถที่จะติดตั้งลงไปได้ คราวนี้ ส่วนของตัว Cockpit เนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้ว่า เนื่องจากมันเป็น tool ที่ออกแบบมากับแล้วก็ติดมากับ Operating System Cockpit เองเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อจัดการกับ KVM โดยเฉพาะ แต่ว่าตัวมันเองเนี่ยก็คือเป็น tool ที่มอนิเตอร์เครื่องบริหารจัดการทางส่วนอื่นๆด้วยนะตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นโมดูลโมดูลหนึ่งที่สามารถ manage ตัว KVM ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถ config ค่าติดตั้งเนี่ย ได้บางประการ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว โดยธรรมชาติของ Linux กันเนาะเราก็ต้องใช้บรรทัดคำสั่งในการพิมพ์เอานะมันจะ config ได้ยืดหยุ่นกว่า อย่างไรก็ตามก็เราเรียนก็เพื่อเรารู้ใช่ไหมครับตรงนี้ เวลาทำงานจริงๆเนี่ยถึงเวลาแล้วเขาอาจจะไม่ใช้ตัว Cockpit ก็ได้ เวลาจริงๆเนี่ยบริษัทเขาอาจจะใช้ตัว Commercial ที่จะสามารถแบบว่าเป็น tool ที่ครบครันมากกว่า เรียกว่าอาจจะไม่ต้องพิมพ์ command line อะไรก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายเวลาเราเจอปัญหาประสบปัญหาอะไรเนี่ย เรารู้ว่าเราต้องไปแก้ที่ไหนต้องไป edit อะไรยังไง เพราะสุดท้ายแล้ว บางทีเนี่ย Linux มันก็จบที่ command line นั่นแหละครับ เพราะอย่างที่บอกว่า minimal install เนี่ยเป็นอะไรที่ popular ที่สุดนะครับ เป็นอะไรที่ popular ที่สุด เชื่อไหมว่าตอน CentOS 8 ออกมาเนี่ย เดี๋ยวระหว่างนี้อาจารย์ก็ install ไปด้วย ตอน CentOS 8 ออกมาเนี่ยครับ โอ้แล้วมันไม่มี minimal install นะ คนก็บ่นกันใหญ่เลยครับ สุดท้ายไม่มีทางเลือกนะครับ ก็ ต้องโหลดเอาตัว image ใหญ่ๆมา แล้วก็ไปเลือก minimal install เอาทีหลัง yum install cockpit กับ cockpit machine ครับ machine เติม s ด้วย ก็ตอบ yes ไป คราวนี้ cockpit เนี่ยมันพิเศษหน่อยนะครับ เพราะมันเข้าถึงระบบอะไรเครื่องนะครับ ตรงนี้เราก็เปิดการทำงานด้วย System Control Start ก็พอ แต่ว่าไม่ต้อง System Control Enable นะครับ ตรงนี้ System Control Start Cockpit นะครับ มันก็อยู่ยาวนาน จริงๆ มัน start มาแล้วแหละ แต่ว่าอาจารย์พิมพ์ไม่รู้ว่าเราสามารถสั่ง start มันได้ แต่สั่ง enable ไม่ได้ ถัดมาเนี่ยเราก็เพิ่ม firewall อาจารย์คิดว่าเราก็ลอง list all ดูก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ คืออย่างบทที่แล้วเนี่ยอาจารย์เพิ่ม firewall ให้มัน access ตัว VNC ได้จะสังเกตได้ว่าอาจารย์ไม่ได้เพิ่มเป็น permanent แล้วก็ reload นะบางคนอาจจะสงสัยจากคราวที่แล้วว่าทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าของพวกนี้เนื่องจากว่า VN ไอตัว virtual machine ที่อาจารย์เซตเนี่ยอาจารย์ไม่ได้สร้างตั้งรหัสผ่านนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเปิด firewall ไปแล้วเหมือนกับว่าเราเปิด permanent ถาวรไปเลยเนี่ยโอเค ถ้าเราเรียนรู้เราเซตในเครื่องมันโอเคนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเหมือนกับว่าใช้วิธีการอย่างอื่น เหมือนกับว่าเปิดใน production อย่างเงี้ยครับแน่นอนมันก็มีปัญหาเดี๋ยวใครก็เข้ามาได้ใช่ไหมครับตรงนี้ ถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะต้องเซตรหัสผ่านตามพารามิเตอร์ของบทที่แล้ว แล้วก็เปิดเมื่อยามจำเป็นนะครับจริงๆ แต่จริงมันมีวิธีการที่เปิดที่มันซับซ้อนกว่านั้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็มันอยู่นอก scope รายวิชานี้เดี๋ยวมันเป็น advance ขั้นสูง ใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเป็นรายละเอียดนะครับตรงนี้คราวนี้เราต้อง add firewall นะครับ ก็โดยมากก็เราติด Cockpit มาเขาก็ add มาให้เราพร้อมเลยนะครับก็แต่ว่าถ้าเราอยากจะลอง add ดูก็คำสั่งก็ add service Cockpit permanent นะครับ แล้วก็ reload นะครับ reload นี่แดด2ตัวนะครับตรงนี้โอเค จากนั้นเนี่ยเมื่อมัน config ตามนี้แล้วเราก็สามารถที่เข้าผ่านทางเว็บได้นะครับ ก็เข้าผ่านทางที่อยู่ IP แล้วก็พอร์ตเป็น 9090 แล้วก็เป็น HTTPS ด้วยนะครับตรงนี้ เมื่อเข้าแล้วก็ใช้ username root นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเป็น รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ 154.131 พอร์ต 90 9090 นะครับ แน่นอนมันต้อง security risk อยู่แล้ว เพราะว่าเรา certificate มัน gen ขึ้นมาเราก็ accept ไปนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามา CentOS แล้วนะครับ เข้ามา root รหัสผ่านอาจารย์ก็ตั้งเป็น1ถึง6เนาะ ครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีเมนูที่นะครับบริหารจัดการตัวเครื่อง นอกจาก virtual machine อย่างที่อาจารย์บอกมันก็มีหลาย ๆ อย่างนะ เช่นมี log ของเครื่องว่ามันมี error อะไร มี storage ใช่ไหมว่าเราใช้พื้นที่มี partition อะไรใช้พื้นที่เท่าไหร่ มีการเขียนอ่านมี load ของเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างในปัจจุบันเราก็เข้ามาเช็ค load เครื่องได้นะครับ มีเช็คเครือข่าย speed เราใช้ bandwidth อะไรยังไงเท่าไหร่นี่ครับก็มันก็มีหลายโมดูลนะติดเข้าไปเพิ่มได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ย โมดูลที่ติดเข้าไปอาจารย์ติดโมดูลเดียวก็คือตัว Virtual Machine เราก็จะเห็นแค่เมนูแค่นี้ แต่วันจริงๆแล้ว Cockpit เขามีโมดูลอีกหลายตัวเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ แต่โอเค มันก็เราก็ใช้ตัวนี้ไป ก็ Virtual Machine นะครับตรงนี้จากใบงานเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะให้เราสร้างตัวเครื่องใหม่ใช่ไหม Demo CentOS ตัวที่3นะครับ ตรงนี้ก็มีสเปคเหมือนกับพวกนี้เลย ก็มาแลดูมันจะไม่ยากใช่ไหมครับ เราก็สร้างคอมพิวเตอร์เสมือนก็เพียงแค่กดปุ่มนะครับ create VM นั่นเองเราก็ ขึ้น dialog ขึ้นมา แต่ทีนี้ขึ้น dialog ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูหน่อยว่าแต่ละช่องมันหมายถึงอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเป็น name เป็นชื่ออ่ะอาจารย์กดก็เลยนะครับ กด นี่ก็เป็นชื่อเครื่องนะ อาจารย์ตั้งก็ตั้งตามใบงานเลยนะครับ เป็น demo CentOS 3 นะครับ ตรงนี้ Install นะครับ installation type เนี่ยแน่นอนว่าเราก็เลือกเป็น local media เพราะเราดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนี่ใช่ไหม ก็ใช้เป็นอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เขาฉลาดหน่อยเขาก็มีดาวน์โหลด OS ด้วยนะ แบบว่าเนี่ยไปดาวน์โหลดเหมือนกับ เป็น tool อย่างเงี้ยบางทีเราไม่อยากจะไปดาวน์โหลดใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็กดดาวน์โหลด OS แล้วเขาก็ดาวน์โหลดมาให้ แต่ว่าไฟล์ที่เก็บเนี่ยมันก็จะเก็บไว้ที่ห้อง libvirt เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปอยู่ใน drive partition ที่ตัวของ root ใช่ไหมแต่นี้ อันนี้ถ้าเกิดเราใช้ผ่านเว็บเนี่ยเขาก็โหลดมาให้เราเลยก็มีระบบปฏิบัติการให้เราเลือกได้ แน่นอนว่ามันก็จะมีเฉพาะของ Linux เท่านั้นนะ เพราะว่า Windows ก็ติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่ก็มีหลายตัวเลยทีเดียว อุ้ย ไม่มันไม่ให้เลือกเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะต้องเลือก scroll bar เอานะครับ เลือกข้างๆนี่กดไม่ได้ ก็มี Ubuntu มีอะไร Linux เห็นไหมครับ ตัว CentOS อะไรเงี้ย แต่แน่นอนว่าตอนนี้มันเป็น build Cockpit ของ CentOS ถูกไหมครับ มันก็ต้องมี CentOS เวอร์ชัน8 เพราะตัวมันเป็นเวอร์ชัน8 แต่ว่าอะไรนะ อย่างของอื่นๆเนี่ย ก็มีแต่ไม่ทันสมัยอย่างอะไร Ubuntu ก็มีแค่ 1910 นะครับ ปัจจุบันก็ออก ตัวใหม่มาแล้วใช่ไหมครับ อะไรเงี้ยเป็น 2004 นะอันนี้ ก็เป็นตัวรอง LTS ด้วยนะครับ Long Term Service ด้วย โอเค จะไม่เป็นไร แน่นอนถ้าเราใช้เราก็ใช้ตัว CentOS Stream ครับแต่ว่าคราวนี้เราโหลดมาแล้วเนี่ยเราจะไปโหลดใหม่ทำไม เราก็เลือกเป็น local media ใช่ไหมครับ เห็นไหมเลือกได้ Home CentOS 8 เอามาคลิกๆเอาใช่ไหมครับก็ง่ายดีใช่ไหมครับ ตรงนี้ระบบปฏิบัติการก็เป็น CentOS 8 Steam ใช่ไหมเขาก็detect มาให้เราเลย จากนั้น storage แล้วก็สร้าง create volume เหมือนครับ ง่ายดีเนาะ ก็เลือกเป็น 15 กิกเห็นไหมครับ memory ก็เป็น1 กิกะไบต์ครับ ตามเอกสารเลย ครับ เออ เหมือนจะมันจะอัปเดตเวอร์ชันใหม่ใช่ไหมเนี่ย tool อ้าวอาจารย์เพิ่งใช้เมื่อเพิ่งทำรูปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับ ก็มันเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับ ตัวเมนู ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะแต่โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็เลือกสั่งว่าเราจะ start VM ได้เลยไหม นะตรงนี้ เมื่อได้ทุกอย่างตามต้องการแล้วเราก็ start นั่นแหละ แล้วก็กด create ไปเลยไหมครับ เขาบอกว่า memory ของตัว CentOS 8 Stream ใช่ไหมตัวนี้ มันต้องการขั้นต่ำ 1.5 กิก คืออาจารย์ต้องบอกอย่างนี้ว่าส่วนหนึ่งเลยคือเราเซตใน command line เห็นไหมครับว่ามันก็จะมีประเด็นว่าเราสามารถที่จะเซตเป็นอะไรอ่ะ เป็นแบบว่าตัว ยืดหยุ่นได้ว่าเราจะเซตแรมเท่าไหร่มา1กิกก็รันได้ แต่ว่าพอเป็นตัวนี้เนี่ย ก็จะเผชิญปัญหาว่าเออต้องการ 1.5 กิก คราวนี้อาจารย์อยากให้ดูอย่างนี้ว่าพารามิเตอร์คำสั่งเนี่ยจริงๆอาจารย์เคย ให้ดูว่า ไอ้คำสั่งใน virt install เนี่ยของบทที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปดู นี่เป็นอันหนึ่งที่จะบอกไว้ก็คือว่า เวลาเราเลือกคำสั่งเดี๋ยวมันจะอยู่ในบทถัดไปด้วยก็คือว่า ตรงเวลาเราระบุพวกเนี่ยครับตัว memory หรือหน่วยความจำหรือพื้นที่เนี่ย พวกเนี้ยครับจะต้องเป็นเลขจำนวนเต็ม อันนี้หน่วยมันเป็นเมกะไบต์แล้วก็ระบุเป็น1024นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าพอระบุเป็นกิกปุ๊บเนี่ยก็ต้องเป็น1กิก2กิกเท่านั้น คราวนี้เครื่องเนี่ย อาจารย์บอกแล้วว่าเราเซตไว้4กิกใช่ไหมครับเราจะประสบปัญหาแรกเลยก็คือว่า เราจะไม่สามารถเลือก 1.5 กิกได้นะบางคนบอกอาจารย์อย่างนี้หนูก็สร้างไม่ได้สิ โอเค มันเลือกได้ครับ แต่ว่า2 กิกก็อาจจะใช้แรมเยอะไปถูกไหมครับ ตรงนี้เราถามว่าทำยังไงดีเลือก 1.5 กิกไม่ได้ เราต้องเลือกเป็นเมกแทนครับ นี่ครับพอเป็นเมกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่า minimum เห็นไหมเราจะเลือกเป็น 1536 ได้ก็คือ เราสามารถเลือกเป็นตัวเลขได้ฉะนั้นให้ดีถ้าอยากจะเลือกพื้นที่ให้มันละเอียดขึ้นเราก็สามารถเปลี่ยนหน่วยเช่นบางทีเราไม่อยากเลือก 15 กิกเราอยากจะเลือกเป็นเมกก็สามารถเลือกได้เลือกเป็นเมกะไบต์ได้ฉะนั้นแต่ว่าเลขตรงเนี้ยต้องเป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้นในการสร้างนะครับตัวพารามิเตอร์ โอเค อ่ะ virtual ตัว3เนี่ยเสร็จไปแล้วเดี๋ยวขอลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เราไม่ลบตัว ISO เนาะเราลบแค่VDA ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอสร้างใหม่นะครับ ตรงนี้ โอเค สร้างใหม่ demo CentOS 3 พอดีว่าเราเซตแรมไม่ถูกใช่ไหมมันก็อาจจะมีปัญหาได้ path เป็น home CentOS 8 ISO ปุ๊บ มันก็หาเจอ CentOS 8 Steam มาให้พื้นที่ 15 กิก แรมเป็น 1.5 โอเค ประมาณนี้เราก็ค่อยสร้าง เลือกใหม่นะครับปุ๊บ โอเค มันเหมือนจะเป็น bug นะครับ มันจะ buggy หน่อย แต่โอเค มันสร้างมาแล้วนะครับตรงนี้ คราวนี้หมายความว่ามันจะสร้างตัว VNC มาได้เลย เราก็เอาเมาส์คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ เมาส์มันก็ออกมาได้ คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็เลื่อนเมนูมาได้เลยนะ มันแลดูจะง่ายเนาะ เห็นไหมว่าเราสามารถตัวคลิกตัวคอนโซลของ VNC เข้าไปได้ก็กด install ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ระหว่างนี้เราก็รอมันบูตเนาะ ก็นี่มันก็จะเริ่มบูตเข้ามาเห็นจอภาพเห็นอะไรครับ เราก็เลื่อนดูได้ แต่คราวนี้ว่าประเด็นก็คือว่าตัว VNC ที่ว่าเนี่ย ถ้าเราไปดู อาจารย์ไปดำดูครับ virtual list นะครับ เราจะเห็น demo CentOS 3 virtual edit demo CentOS 3 เนี่ย เราจะพบว่าถ้าจะเลื่อนไปตรงหาคำว่า VNC เนี่ย ให้ดีก็คือพิมพ์อย่างนี้นะ เข้า escape เข้ามาพิมพ์ slash VNC ครับ มันก็จะไปหาว่า VNC มันจะ listen ไปที่ 127.0.0.1 ในบทที่แล้วเราเซตเป็น 0.0.0.0 ใช่ไหมครับ คราวนี้พอเซตอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะ access ผ่านจากเครื่องทาง Windows ได้ แต่เซตเป็น 127.0.0.1 ปุ๊บเนี่ย มันจะ access ไม่ได้ฉะนั้นทางที่ดีแนะนำว่าให้แก้มันซะตรงนี้นะครับ เป็น 0.0 โอ้ย 0.0.0.0 ทั้งคู่เลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ก็เซตเอาไว้ซึ่ง port เนี่ย เราก็สามารถเซตได้ เรา auto port เนี่ย ก็เป็น no นะครับ เราไม่เซต auto port เราต้องการจะเซต auto เราต้องการจะ specific port คราวนี้ port ของ VNC เนี่ย มันเริ่มต้นที่ 5,900 ตะกี้นี้ demo ธรรมดาเนี่ย มันเครื่องแรกใช่ไหมเราเซตเป็น 5,900 ไปแล้ว อันนี้ให้ดีเราเซตเครื่องที่2เราก็ควรจะเซตเป็น 5,901 นะตรงนี้ เวลาพิมพ์ใน virt Viewer หรือ VNC Viewer อาจารย์จะบอกว่าสมมตินะ ถ้าเราใส่เป็นอย่างเงี้ย port 192.168.154.131 port 5,900 ใช่ไหมครับ เวลาเราพิมพ์เข้าไปในตัว tool ของตัวโปรแกรมเนี่ย เราสามารถย่อมันนะ ใส่เป็นอย่างนี้ได้ เป็นจอที่0ครับ งั้นฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าพอร์ตเป็น 5,901 นะครับ เราสามารถใส่เป็นจอที่ 1 ได้ฉะนั้นเลข 5,900 สำคัญไหม มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะใส่เป็นพอร์ตอะไรก็ได้ ก็ควรจะต้องใส่พอร์ต ที่มันเป็น 5,900 แล้วก็ run ไปเรื่อยๆเอาไว้นะครับตรงนี้ คราวนี้ถ้าบางทีถ้าเรามีเครื่องเยอะมาก ถ้าเราจองพอร์ตเอาไว้ใช่ไหม ก็มีปัญหาเราต้องอาจจะต้องมา maintain พอร์ตอีกทีหนึ่ง manual แต่วันนี้เรามีเครื่องอยู่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า specify port เอาไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องดี เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยเปิดเครื่องมาใหม่เครื่องมันก็จะ run พอร์ตที่ถัดๆกันไปฉะนั้นสมมุติว่า demo 3เนี่ยปิดไปใช่ไหมครับไอพอร์ต 5901 มันก็จะหายไป จริงๆ ถ้าตอนนี้เราไม่มีเครื่องอะไรเปิดนอกจากเครื่องมันเลย มันจะเป็น 5,900 นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น 5,900 อาจารย์เซตเป็น 5,901 ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ออก escape ออกไป W colon WQ save ไปนะครับ คราวนี้เราลองดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ ss ltn เนาะคำสั่งใน ตอน อะไรครับ ตอนนู้นนะครับ ตอนคำสั่งของวิชาเซิร์ฟเวอร์เนาะเห็นไหมมันก็จะเปิดพอร์ตมี 5,900 5,901 เอาไว้จะเป็น 127.0.0.1 นะครับ ตรงนี้ คราวนี้แต่ว่า จริงๆที่เราแก้ไปน่ะ มันยังไม่ได้อันนี้หรอก มันไป run เป็น 5,900 นั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ access เพราะว่าเราต้อง reboot ตัวเครื่องนี้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเราขออาจารย์ขอ setup CentOS ให้เสร็จก่อนนะครับแม้เราก็จะ setup อย่างชำนาญ เพราะเราก็จะผ่านหน้าจอนี้มาอีกหลาย ๆ รอบนะครับ ตรงนี้ ก็โอเค อย่าลืมนะครับ เลือก minimal install เอาไว้นะครับตรงนี้จอมันอาจจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ เพราะอาจารย์พยายามจะซูมๆให้มันเต็มจอให้เราเห็นสะดวกสะดวกครับ Automatic Partition นะครับก็กด done ไป นะครับ ตรงนี้ Time Date ก็เลือกเป็น Bangkok นะบางกอก อ่ะบางกอกแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ Network Host แล้วก็กด on ซะ มันก็จะได้เป็น IP เป็น 192.8.122 จุดอะไร ข้างหลังมันก็จะ random ไปนะครับ ตรงนี้ ก็ KVM เขาจัดการให้นะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วก็ begin installation รหัสผ่านของ root อาจารย์ก็เซตเป็น1ถึง8ไว้ละกันครับ จะได้ไม่ลืม เสร็จไปก็กด done 2ครั้งปุ๊บปุ๊บโอเค เห็นไหมครับ ก็ setup ไปแล้ว คราวนี้เรามาลองมาสำรวจปุ่มข้างบนดูบ้าง มันมีปุ่มอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ก็มีปุ่ม restart อย่าเพิ่งไปกดเด้อ กดปุ๊บหายหมดนะครับ อันนี้ต้องทำใหม่ มีปุ่ม restart นะครับ <coughs> ก็เป็นปุ่มที่ เอาไว้สำหรับ reboot เครื่องครับ ถ้ามัน hang ก็ force restart ใช่ไหมครับ ถ้า pause อันนี้ก็คือภาษาในเชิง KVM เขาจะเรียกว่าเหมือนกับเป็น suspend นะครับ ตรงนี้ใช้ virtual suspend ได้ ก็คือเป็น virtual suspend นะครับ ตรงนี้ใช้ suspend แทน แล้วก็มีตัว shutdown นะก็ shutdown ปกติ แล้วก็มี force shutdown ที่เป็นตัวบังคับเหมือนอะไร destroy นั่นเองนะครับในคำสั่ง command line แล้วมันจะมีพิเศษก็คือมี send non maskable interrupt ก็คือเหมือนกับว่า กดคีย์เนี่ยเหมือนกับว่า กด Control Alternate Delete อะอารมณ์ประมาณนั้นคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าใน VM เนี่ยใน VM ของเราเนี่ย มัน hang ค้างๆนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ ให้มันไม่ค้างบางทีมันค้างๆนะก็กดตรงนี้ได้ แล้วก็จอเนี่ยเราก็พิมพ์ตัวอักษรไม่ได้เลยแต่เราอาจจะกด Control Alternate อะไรไม่ได้นะตรงนี้แน่นอนว่าเราสามารถกด Send Key ได้ ซึ่ง ก็มี Control Alternate Delete ได้ไหมกด Restart เครื่องอะไรอย่างนี้ครับ Disconnect ก็คือปิดจอปิดหน้าต่างนี้ไป คอนโซลตัวนี้ก็มีหลายอย่างนะก็คือเราอาจจะมีตัว Desktop Viewer ก็มีก็คือเขาก็มีเนี่ย configuration ให้ อย่างเงี้ยไหมครับว่ามันจะรันไปที่พอร์ตเนี่ย 5,901 ให้เรานะครับ ตรงนี้เราก็กดไอตัว VNC Viewer ได้แต่อย่างที่บอกไปว่ามันจะ listen ไปที่ 127.0.0.1 เราเปิดไม่เจอหรอกนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาอีกทีตรงนี้นะครับ เพราะอาจารย์เซตเป็นจุด0.0.0 ไปแล้วเนาะตรงนี้ ก็คืออ่ะเราเลื่อนลงมานะครับ เราสร้างเสร็จแล้วเนาะตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือมันมาก็เรากด start เลยก็มันก็มามีปุ่ม install ให้เรานะครับ ตรงนี้ คราวนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ไงอยากก็เซตเป็น 127.0.01 เป็น 00000 ไปอย่างนี้แทนนะครับ ก็ได้แต่ว่าถ้าเลือก auto port เป็น yes เนี่ยแปลว่าทุกครั้งที่เราเปิดมาดูเนี่ยเราก็ต้องเข้าเบราว์เซอร์มาดูตรงนี้แทนนะครับ ตรง in Desktop Viewer ว่ามันมีพอร์ต VNC ให้เราเป็นพอร์ตอะไรนะครับ ตรงนี้ ส่วนตัว Spice Port อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ มันก็เป็นตัวของตัว Cockpit ที่เวลาอยู่ในเครื่องเขา connect เข้าหาตัว VNC เขาก็ต้องเปิดพอร์ตหนึ่งเมื่อ connect นะครับ แต่ว่าเราใช้ของ Windows มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ ตรงนี้ มันก็จะไม่ได้ใช้ 2 พอร์ต แต่แน่ๆนะคือมันเปิดพอร์ตไว้ที่ 5,901 นะครับ ตรงนี้ ก็แต่ว่ามันยังเป็น 1 2 7 0 0 0 1 อยู่ เดี๋ยวเราอาจารย์ลอง setup อันนี้ให้เสร็จก่อน อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกก็เสร็จแล้ว แล้วก็กด reboot เลย โอเค คราวนี้มัน reboot ปุ๊บมันก็ stop ไปแล้ว คราวนี้ stop ไปแล้ว อาจารย์ไปเซตค่าอย่างที่บอกไว้ที่อาจารย์ไปเซตค่าไอ้ VNC ไปแล้วเนาะ คราวนี้ install ใหม่มันก็เปลี่ยนใหม่เป็นปุ่ม run แล้ว แต่ก็กดปุ่ม run แทน เราสามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับว่า run when host boot ก็คือเมื่อตอนเปิดเครื่องมาปุ๊บเนี่ย VM ตัวเนี้ยก็จะเปิดมาให้นะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราไปดูหน้าคอนโซลนะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว คราวนี้คอนโซลเนี่ยถ้าเราไปดูตรง Desktop View เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่ามันก็จะเป็น 0.0.0.0 แล้วครับ เพราะว่าอาจารย์ไปเซตเมื่อตะกี้นี้ระหว่างที่เรายังไม่ได้ reboot ใช่ไหมพอเครื่อง reboot มันถึงจะเอาค่าใหม่เปลี่ยนมาให้นะครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์ก็จะเข้าตัว VNC อะไรนะVNC มันอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวก่อนนะ อยู่ในห้องดาวน์โหลด นั่นก็รันมันขึ้นมานะครับ คราวนี้ อันนี้มันพอร์ต 5,900 เนาะเราก็ใส่มันเป็น 192.68.154.131 พอร์ต 5,901 อ๋อลืมไปนะครับ เรายังไม่ได้เปิด firewall ถูกไหมครับ ก็เป็นอันนี้นะครับ firewall cmd add port 5901 TCP นะครับ ตรงนี้ อย่างที่บอกไปอาจารย์ไม่ได้ set permanent reload นะ เพราะว่าเราเข้าประเดี๋ยวประดาวก็พอนะครับ ตรงนี้เราเข้าประเดี๋ยวประดาวก็พอ เดี๋ยวกด stop run ใหม่ โอเค คราวนี้ ไปกดจารย์มี colon เกินไปอันหนึ่ง เหมือนอาจารย์จะ run แล้ว error นะครับ อันนี้คืออย่างนี้ อย่างที่ดู setting นะครับ พอดีว่า มัน fix port fix ได้นะครับ แต่พอดีว่าขออภัยด้วยก็คือเราจะต้องเซตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอง edit ดูนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเคลียร์ไปก่อนนะ เรา edit ตัว demo CentOS 3 เนาะ ตรงนี้เนี่ย ตรง VNC นะครับ slash อาจารย์พิมพ์ slash VNC เพื่อไปหาตรงนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย auto port มันต้องใส่เป็น yes ไว้นะครับ เพราะว่า VNC เนี่ย เวลา connect เนี่ย มันต้องการพอร์ต2พอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวพอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็คือให้ auto สั่งเป็น auto port ไว้นะครับ แล้วก็พอร์ตเป็นใส่เป็น-1ไว้ครับตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะ connect มันจะเลือกพอร์ตให้เราเองนะตรงนี้ แล้วก็ไฟพอมันเลือกไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราเปิด firewall port 5,900 แล้วก็ 5,901 ด้วยครับตรงนี้ก็เป็น firewall cmd ครับ add port ที่บอกไปว่า ก็อันนี้เนี่ยมันจะ tricky หน่อยนะตรงนี้ 5,900 กับ 5,901 นะครับตรงนี้อาจารย์ add ไว้แล้วมันก็เลยขึ้น already นะครับตรงนี้แต่ว่าให้ดูไว้ว่าก็ให้พิมพ์ 2คำสั่ง add ไป 2 พอร์ตเลย spike กับ VNC นะครับคราวนี้พอเราเข้า VNC viewer ปุ๊บเนี่ยมันจะ connect ได้แล้วนะครับตรงนี้ โอเคเหมือน อันนี้นะครับก็เป็นว่าเราเข้าตัว VNC ได้ก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าผ่านทางไอเนี้ยครับผ่านทางคอนโซลของตัว Cockpit เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะ อะไรนะเข้าผ่านตัว VNC Viewer ได้ครับเราต้อง disconnect มันไปก่อนนะครับตรงนี้แต่ว่าโอเคเราก็ผ่านทางนี้ละก็ใช้ได้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นของตัว web interface นะครับตรงนี้ให้เราใช้งาน แต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ compatible กันเท่าไหร่นะครับตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการปิดเครื่องก็บอกไปแล้ว วิธีการลบก็เวลาลบก็ลบดีๆนะครับ อย่าไปลบไอตัว CD-ROM ทิ้งนะครับ เพราะเดี๋ยวเราเกิดเราเซตเครื่องอื่นหรือสร้างเครื่องอื่นต่อเราจะได้ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ โอเคก็ ประมาณนี้สำหรับบทนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองทำแบบดูก็สร้างเครื่องที่ 3 ดูนะครับ ตรงนี้ ก็เป็น Demo CentOS 3ก็ระบุทุกอย่างอย่างที่บอกไปดูหน่วยความจำก็ถ้ามาเซต1กิกไม่ได้ก็เซตเป็น 1.5 กิกก็เป็น 1536 เมกะไบต์นะครับ ตรงนี้ โอเค อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ถ้าถามว่าอย่างนี้ผมจะใช้กลับมาแบบ512 เมกได้ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ตัว CentOS เนี่ยเขาต้องการ memory ขั้นต่ำเพียงแค่ 512 เมกเนาะ เราสามารถจะเซตมันกลับมาได้ก็เดี๋ยวดูในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเนื้อหาตรงส่วนตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคลองสร้างตัว CentOS ตัว demo 3 ก่อนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ lab นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค อันนี้อาจารย์ขอแทรกไว้ใต้ท้ายคลิปนะครับ ก็คือว่าพอเราเซตไว้อย่างเงี้ยครับ VNC เนี่ย ปรากฏว่าพออาจารย์เข้าต่อ 150 5901 ใช่ไหมครับ ที่เราเซตไว้เนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ connection close unexpectedly นะครับ ก็คือมันก็จะปิดไปตรงนี้ก็คือมันจะไอ้ที่เรา config ไว้มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ฉะนั้นจริงๆแล้วเราต้องปิดมันก่อน พอดีว่าอาจารย์ลอง disconnect ดูแล้วนะครับเนี่ย disconnect ไปแล้ว แล้วอาจารย์ลอง connect ใหม่นะครับ ตรงนี้ มันก็ ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันยังไม่ได้อยู่ดี แต่พออาจารย์ log out ออกไปนะครับ ตรงนี้ log out ไปเลย ก็คือเราปิดมันไปเลยนะครับ ตรงนี้ ตัว cockpit เนี่ยครับ ก็คือเราปิด process มันไปเลย คราวนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะ connect ได้ นะครับ ขึ้นมาแล้วก็แสดงว่ามันต่อได้แค่จอเดียวเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ไอ้ตรงค่า auto port เนี่ยอาจารย์ก็คิดว่ามันก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวอาจารย์ขอลองมา destroy ก่อนที่ปิดทิ้งไปเลยนะครับ ตรงนี้ปิดทิ้งไปเลย อาจารย์ก็ edit ตัว demo เสร็จจริงๆ destroy ไม่ดีนะเราควรจะ shut down ครับ แต่ว่าอาจารย์ทำให้ดูเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ทำอะไรต่อนะครับ ตรงนี้เรา edit เนี่ย แล้วเราก็ไปที่พิมพ์ slash นะครับ VNC มันจะข้างล่างตรงนี้นะ จะ search ไปตรง VNC จริงๆอาจารย์คิดว่ามันก็ต้องเซตได้เหมือนกันแหละ ก็คือ port 59 5901 ถ้าอาจารย์อยากจะเซตนะ มันต้องเซตได้เป็น no นะครับ ตรงนี้ อย่างที่เซตไปเมื่อตะกี้นี้ ยังว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ W key save ออกไปนะครับ ตรงนี้ เราไม่ auto port นะ เพราะเราต้องการจะบันทึกว่าเราต้องจะ fix port นี้ไว้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็ virsh start demo CentOS 3 นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เราก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็ถ้าเกิดว่า start ได้มันก็ควรจะต้อง run ได้นะครับ ตรงนี้ นี่ได้เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็แสดงว่าไอ้ที่ set config ไว้ตอนแรกที่บอกไปมันได้นะครับ แต่พอดีว่ามัน error มันตัว VNC มัน error นะครับ เพราะตอนที่อาจารย์ทำอาจารย์ปิด cockpit ไป ตอนที่ทำเอกสารนะมันได้ อาจารย์พอนี้มันเปิดไว้มันเลยไม่ได้ ที่ก็คือเหมือนกับว่ามันต่อได้ทีละจอนั่นเองนะประมาณนี้ ก็อารมณ์คล้ายๆเหมือน TeamViewer ครับ มันก็ต่อได้ทีละจอนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ขอ fix ตรงเนื้อหาที่อัดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็แก้ได้นะตรงนี้ และแน่นอนว่าถ้าเราใช้ ตัวพอร์ต 5901 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย อาจารย์จะ ลบออกนะครับ ตรงนี้ add cmd นะครับ ตรงนี้ remove port 5900 ก็จะไม่ใช้นะครับ ตรง spike port มันก็จะไม่ใช้ ก็คือใช้แค่นี้นะครับ ก็ connect เข้าไป ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นพอร์ต 5901 ที่เราสเปคเอาไว้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้แค่พอร์ตเดียวนะครับ ส่วน spike port ก็มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในของเซิร์ฟเวอร์เขาก็เรื่องของเขาไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์บอกไปว่ามันเลขมัน run ที่ 5,900 ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ว่าพออาจารย์ใส่เลข1นะครับ มันก็สตาร์ทที่เป็นจอที่1นะครับ เป็น 5,901 ก็ อย่างที่บอกไปว่ามันสตาร์ทที่ 5,900 มันเป็นลักษณะ ไม่ใช่ของ CentOS นะ มันเป็นคุณลักษณะของโปรโตคอล VNC อยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถเปิดหลาย ๆ จอภาพได้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันก็สุดท้ายก็พอร์ต connect ไปที่พอร์ต 5901 อยู่ดีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ โอเค อันนี้แทรกไว้ให้ท้ายคลิปสำหรับ edit ตัวเนื้อหานะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันในแลบหน้าครับ